ประกาศโปรเจกต์ใหม่ในชื่อ Wai Wai World Craft
Konami が送る遊び と創造がつながる新しいみんなのエンタメ。
ยังไม่เป็นทางการ ที่เตรียมลง พี ซี ผ่านทาง Steam
ゲームはゼロから作らなくても大丈夫。
iOS และ Android มาในรูปแบบ Free-to-Play แต่ภายในเกมก็จะมีไอเทมขาย
ベースとなるゲームを選んで、地形を変え、
ใน shop เหมือนกับมือถือทั่วไป ส่วนทางด้านวันวางจำหน่าย
ルールを変更し、
ยังไม่ประกาศจุดเด่นของโปรเจกต์นี้คือเครื่องมือ World Editor ที่ให้ผู้เล่นปรับแต่ง
キャラクター を自由に配置。
และกติกาจากเกมได้อย่างอิสระเติมกลิ่นอายเฉพาะตัวเพื่อสร้างเป็นเกมของตัวเองไม่เหมือนใครสำหรับมือใหม่ยังมีระบบ Magic Pod ที่เพียงตอบคำถามไม่กี่ข้อก็สามารถสร้างเกมสำเร็จได้ภายในประมาณ
Konami の歴代のキャラクターも登場。誰でも新しいゲームを生み出すこと ができます。もっと簡単にゲームを作りたい人には、
สามนาทีและเมื่อสร้างสำเร็จแล้วสามารถแชร์ให้ผู้เล่นคนอื่นเข้ามาลองเล่นได้ทันที
ゲーム簡単作成ロボマジックポットくんがお手伝い。質問に答えるだけで、たったさんぷんでオリジナルゲームが完成します。作ったゲームはすぐに公開でき、世界中のユーザーがプレイ可能。作る楽しさがつながる喜びに。クリエイターとプレイヤーが響き合う新しい遊びの形。誰もが簡単にゲームを作れて、誰とでもそのゲームを楽しめる。その楽しさを共有することで、ゲーム作りの可能性は無限に広がっていく。